ไปเราจะไปหาเก็บผักกัน เอาให้ดู
ไปสิ ไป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 
ไป เดี๋ยวแม่ย่าไปสอนขายดีๆนะลูก
อ่า
โอ้นี่นี่นี่ เห็ด กระถิน
นี่
มามาลูก
โอ้ยตัวอะไร
อืมรกเหมือนกัน โอ้ยาท่วมเลย มาเดินมาทางนี้
โอ้แล้วย่าพาหนูเดินไปไหนเนี่ย
มาเดินมาเก็บผักนี่เดินมาเอ๊ะ ระวังมัน บอกหนูบอกหนูเต็มเลย มานี่สิเดินนี่ มีโรคมากเลย ต้นอะไร เป็นต้นปาล์มเลย
อืม
อืม
ย่าฝากถือหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกมา ได้ได้ได้เท่าไหร่แล้ว
หนึ่งนาที
โอ้
นาทีอะไร
โอ้นี่ไงน้องก้อย
จะได้ไม่ดี
เอาไหม
นี่หน่อไม้เก็บเลย
เก็บไม่ได้เดี๋ยวยังไม่ได้ขอป้าป้อม
เอ้า
เอา โอ้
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 ตัวเฮีย โอ้
โอ้
อี
โอ้ใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวเฮีย
ตัวเงินตัวทองเอาอย่าว่าอย่างนั้นสิเอามามาเอาเค้กก่อน
ฮะหนึ่งสองสาม